ด้านมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานได้เปิดรับบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนและพี่น้องประชาชนที่อพยพมายังศูนย์ต่างๆค่ะ มูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานหลักเสียงเซี่ยงตึงทางด้านนายกิตติศาสตร์ลิ้มประยูรสวัสดิ์ประธานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานพร้อมคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ต่างให้การต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มีความประสงค์จะนำสิ่งของที่จำเป็นนำมาบริจาค โดยสิ่งของที่มีความจำเป็นในส่วนของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนั้นยังขาดเรื่องของเต็นท์ที่พักไฟฉายที่สามารถติดด้านหน้าศีรษะได้ถุงมือผ้าห่มกางเกงในแป้งที่จะใช้โรยในรองเท้าเนื่องจากทหารจะต้องใส่รองเท้าปฏิบัติหน้าที่เป็นเวลานาน โดยในส่วนของที่จะใช้ตามแนวชายแดนนั้นขอความอนุเคราะห์ว่าจะต้องเป็นสีดำด้านเท่านั้นค่ะเนื่องจากจะส่งต่อในการปฏิบัติงานในช่วงเวลากลางคืน ส่วนสิ่งของที่ขาดแคลนในส่วนอื่นๆจะนำไปส่งมอบให้กับศูนย์อพยพต่างๆตอนนี้ยังคงขาดในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่มผ้าอนามัยแพมเพิร์สเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งทางด้านมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมายังได้นำสิ่งของไปมอบสนับสนุนยังนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาที่ได้มีการปรับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาให้กลายเป็นที่พักพิงกับพี่น้องประชาชนที่อพยพมาอีกด้วยค่ะ